สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการศึกษากันในเรื่อง การเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์นะครับ การเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์นี้คืออะไร มีหลักการและวิธีการอย่างไร การเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์นี้เป็นการนำการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงมาประยุกต์ใช้ โดยการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงนี้จะมีแบบ ความเร็วคงที่ และการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงที่มีความเร่งคงที่นะครับ เราสามารถพิจารณาการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ได้ด้วยทิศทางหลักอยู่2ทิศทาง คือทิศทางการเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง และทิศทางการเคลื่อนที่ในแนวระดับ ซึ่งทิศทางการเคลื่อนที่ทั้งสองนี้มีสิ่งที่เชื่อมกันคือเวลา การเคลื่อนที่ทั้งสองนี้จะเคลื่อนที่ไปด้วยเวลาพร้อมๆกัน ในการพิจารณาสมการการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์นี้เราสามารถพิจารณาแยกต่อกันเป็นอิสระได้ โดยการเคลื่อนที่ในแนวหนึ่งจะมี ความเร็วคงที่ และการเคลื่อนที่ในอีกแนวหนึ่งจะมีความเร่งคงที่ โดยการเคลื่อนที่ทั้งสองแนวนี้ จะมีเวลาเป็นตัวเชื่อมต่อกันที่ทำให้การเคลื่อนที่ทั้งสองอันนี้สัมพันธ์ต่อกัน เราให้คำนิยามการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์คือ การเคลื่อนที่ที่เส้นทางการเคลื่อนที่เป็นแนวเส้นโค้ง โดยไม่พิจารณาถึงแรงต้านทานจากอากาศ หรือแรงต้านทานจากอากาศมีผลน้อยมากจนไม่ต้องนำมาคิด ในภาษาอังกฤษ projectile หมายถึงวัตถุที่ขว้างหรือยิงออกไป เช่น ก้อนหินที่ถูกขว้าง หรือลูกกระสุนที่ถูกยิงออกไปในบริเวณใกล้ผิวโลก ตามปกติการเคลื่อนที่ของวัตถุดังกล่าว จะสังเกตได้ว่ามีวิถีโค้ง ในทางคณิตศาสตร์ เราพิจารณาการโปรเจคชันเหมือนการฉายเงาไปกระทบรูปกราฟลงบนพิกัด โดยหากมีระนาบแกนนอนและแกนดิ่ง ก็เหมือนภาพเส้นทางการเคลื่อนที่ที่ถูกฉายลงไปตามแนวแกนนอนและแนวแกนดิ่งนั่นเอง เมื่อเราพิจารณาความแตกต่างของการเคลื่อนที่ทั้งสองแนว เราจะพบว่าในแนวดิ่งจะมีความเร่งเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแรงดึงดูดของโลกทำให้สนามของความโน้มถ่วงกระทำต่อวัตถุที่พิจารณานั้น ส่วนในแนวแกนระนาบจะไม่อยู่ในแนวของสนามแรงดึงดูดของโลกเข้ามาเกี่ยวข้อง ความเร็วจะคงที่ ตัวอย่างหนึ่ง ในการยิงวัตถุออกไปในแนวระดับ วัตถุควรจะรักษาสภาพการเคลื่อนที่ไปได้ตลอด แต่ในความเป็นจริงมีแรงโน้มถ่วงทำให้ดึงดูดวัตถุตกลงมาตามทิศในแนวดิ่ง นอกจากนี้ในการพิจารณารูปแบบการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์นี้ หากพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างขนาดของการกระจัดในแนวดิ่งแกน y กับขนาดของการกระจัดในแนวระดับแกน x รูปสมการจะอยู่ในรูป y เท่ากับ kx กำลังสอง โดยค่า k คือค่าคงตัวของการแปรผัน อันเป็นสมการพาราโบลา แสดงว่าแนวการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์มีแนวการเคลื่อนที่เป็นเส้นโค้งพาราโบลาส่วนการอธิบายด้วยสมการทางคณิตศาสตร์นั้น เราสามารถอธิบายได้ว่าวัตถุที่เคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ประกอบด้วยการเคลื่อนที่ทั้งในแนวระดับและแนวดิ่งพร้อมๆกัน และเป็นอิสระต่อกัน การเคลื่อนที่ในแนวระดับจะเหมือนกับการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงด้วยความเร็วคงตัว คือความเร่งเป็นศูนย์ ส่วนการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งจะเหมือนกับการตกแบบเสรีด้วยความเร่งคงตัว การที่มีการเคลื่อนที่ทั้งสองแนวนี้ทำให้วัตถุเคลื่อนที่เป็นแนวโค้ง กำหนด Sx เป็นขนาดการกระจัดในแนวระดับของวัตถุจากจุดเริ่มต้น Sy เป็นขนาดการกระจัดในแนวดิ่งของวัตถุจากจุดเริ่มต้น S เป็นการกระจัดลัพธ์ของวัตถุจากจุดเริ่มต้น มุมอัลฟาคือมุมที่การกระจัดกระทำกับแนวแกน x และ Vx เป็นความเร็วของวัตถุในแนวระดับ Vy เป็นความเร็วของวัตถุในแนวดิ่ง V เป็นความเร็วลัพธ์ของวัตถุในแนวเส้นสัมผัส มุมเซตาคือมุมที่ความเร็วลัพธ์ของวัตถุในแนวเส้นสัมผัสกระทำกับแนวระดับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราพิจารณาการเคลื่อนที่ในแนวระดับความเร็วคงตัว ถือว่าแรงต้านอากาศมีค่าน้อยมาก ดังนั้นแรงลัพธ์ในแนวระดับที่กระทำต่อวัตถุจึงมีค่าเป็นศูนย์ การกระจัดและความเร็วของวัตถุสำหรับการเคลื่อนที่ในแนวระดับมีความสัมพันธ์ Sx เท่ากับ Vxt ในส่วนการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งจะเหมือนการปล่อยวัตถุตกแบบเสรี การกระจัดและความเร็วของวัตถุสำหรับการเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง เมื่อเราสมมุติ u เป็นความเร็วต้นใดๆ และกำกับด้วย y แทนความเร็วต้นในแนวดิ่ง จะพิจารณาจากสมการ vy เท่ากับ uy บวก gt และ sy เท่ากับ uy t บวกด้วยเศษ1ส่วน2 gt กำลังสองส่วนในกรณีแนวดิ่ง ความเร็วต้น uy เป็น0จะได้ ด้วยทิศทางของการกระจัดของวัตถุ ขนาดการกระจัดลัพธ์เท่ากับรากที่2ของผลรวมกำลังสองของการกระจัดในแนวระดับและในแนวดิ่ง จะได้ว่าแทนอัลฟาเท่ากับอัตราส่วนขนาดการกระจัดในแนวดิ่ง ต่อขนาดการกระจัดในแนวระดับ หรือหาทิศทางจากความเร็ว ขนาดของความเร็วลัพธ์เท่ากับรากที่2ของผลรวมกำลังสองของขนาดความเร็วในแนวระดับ และขนาดของความเร็วกำลังสองในแนวดิ่งของวัตถุ แทนซีตาเท่ากับอัตราส่วนขนาดของความเร็วในแนวดิ่ง ต่อขนาดของความเร็วในแนวระดับ ในการประยุกต์การเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ในกรณีที่ความเร็วเริ่มต้นของวัตถุที่เราพิจารณาทำมุมกับแนวระดับ ตัวอย่างหนึ่งคือในสมัยโบราณอาจมีการต่อสู้กัน และมีการยิงปืนใหญ่ ปืนใหญ่อาจจะต้องทำมุมกับแนวระดับ เพื่อที่จะวางมุมให้ทิศทางการยิง ยิงไปสู่จุดที่ต้องการ หรือจุดที่ไกลที่สุดในแนวระดับ สมมุติเราพิจารณาความเร็วแบ่งออกเป็น2แนว คือในแนวระดับและแนวดิ่ง จะได้ดังนี้ ความเร็วในแนวระดับ ux เท่ากับ u cos เซตา ความเร็วในแนวดิ่งเท่ากับ u sin เซตา เพราะฉะนั้นเราจะพบความสัมพันธ์ในการเคลื่อนที่ในแนวระดับหรือระยะตกตามเป้าหมาย สมมุติตามแนวแกน x ได้ดังนี้ การกระจัดหรือระยะในแนวระดับ เท่ากับความเร็วต้นในแนวระดับคูณด้วยเวลา หรือเท่ากับขนาดของความเร็วต้นคูณด้วย cos มุมเซตาคูณด้วยเวลา การเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง การกระจัดในแนวดิ่งเท่ากับความเร็วต้นในแนวดิ่งคูณด้วยเวลา บวกด้วยเศษ1ส่วน2คูณความเร่งในแนวดิ่งคูณด้วยเวลากำลังสองหรือเท่ากับความเร็วต้นคูณไซน์เซตาคูณด้วยเวลา ลบด้วยเศษ1ส่วน2คูณความเร่งคูณด้วยเวลากำลังสองส่วนในแนวดิ่งที่การกระจัดในแนวนี้มีค่าเป็น0เราสามารถพิจารณาได้ว่า ย้ายข้างได้ว่า นั่นคือเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่เท่ากับ2เท่าของความเร็วต้นไซน์เซตาหารด้วยความเร่ง และการวิเคราะห์พิสัยของวัตถุที่มีความเร็วต้นทำมุมกับแนวระดับ เราสามารถเขียนสมการได้ดังนี้ ระยะทางในแนวระดับ เท่ากับ u cos มุมเซตาคูณด้วยเวลา และการวิเคราะห์พิสัยของวัตถุที่มีความเร็วต้นทำมุมกับแนวระดับ เราสามารถเขียนสมการได้ดังนี้ ระยะทางในแนวระดับเท่ากับ u cos เซตาคูณด้วย t เท่ากับ u cos เซตา2ส่วน g u sin เซตาเท่ากับ u กำลังสองส่วน g 2 sin เซตา cos เซตาเท่ากับ u กำลังสองส่วน g sin 2เซตาสำหรับการขว้างวัตถุด้วยอัตราเร็วคงที่ในทิศทางทำมุมกับแนวระดับ วัตถุจะเคลื่อนที่ไปได้ระยะทางไกลที่สุดในแนวระดับเมื่อไม่คิดแรงต้านจากอากาศ และไม่มีการหมุนด้วยมุมขว้างในทิศทางทำมุม 45 องศากับแนวระดับ เราพิจารณาจากมุมไซน์2เซตามีค่ามากที่สุดคือที่มุม 90 องศา มีค่าเป็น 1 ดังนั้นมุมเซตาจึงมีค่าเท่ากับ 45 องศา เป็นค่าที่ทำให้ระยะทางในแนวระดับไกลที่สุด อันหนึ่งในการพิจารณาการเคลื่อนที่แบบโพรเจกไทล์นี้ เราเมื่อพิจารณาในระยะทางยาวๆและมวลของวัตถุที่ใช้ยิงออกไปมีค่าน้อยหรือรูปร่างผิดปกติไปอาจทำให้การคำนวณโดยใช้สมการการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์นี้ผิดพลาดไปได้เพราะอาจจะมีแรงต้านทานจากอากาศเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ผลการคำนวณผิดพลาดดังนั้นสมการการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ที่เราใช้นี้จึงไม่พิจารณาแรงต้านทานของอากาศ จึงจะใช้ได้อย่างถูกต้อง